สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะฉันชื่อชอน
วันนี้เราจะมาทำอะไรคะมาลี เราจะมาทำข้าวคั่ว
ครอบครัว
ทำข้าวคั่วค่ะ โอเค มาลีกด วันนี้จะสอนน้องมาลีทำข้าวคั่วเจ้า เอาใส่ มามีเชิญ เอามาตาแม่ ค่ะ เดี๋ยวก่อนนะแม่ปิดไฟก่อน เสร็จแล้วนะคะ ลูกแป๊บนึง
สวัสดีค่ะฉันซูน
แล้วก็
แม่
เดี๋ยวก่อน ดมพอหรอ มารีดมพอ หอมก็ อันนี้เขาเรียกว่าข้าวคั่ว
ครอบครัว
เอาไว้ใส่ลาบ
ครอบครัว
แต่วันนี้เราจะทำคาบับหมู
กำลังมู
สไตล์แม่นุ้ย
เดวิสัน
อันนี้บนห้องว่า โหล จริงๆเราข้าวคั่วของหญิงนุ้ยเนี่ย ปกติจะต่ำ แต่ขี้คร้านต่ำมันได้ปวดแขน ใช่ค่ะ มารีเดี๋ยวคือตักใส่นี่เดี๋ยวจอนก่อน
แม่
ดาวลูกรอแม่ก่อน เอาละ no อันนี้ใส่ no no เอานี่ใส่นี่ แม่จะสอน แม่มีได้แม่สอนก่อนค่ะ แม่สอนก่อน like this
โอเค
ค่ะ เอาละ มารีตำ ช่วงนี้ปิดเทอมก็เลย บ่ได้ น้องมาลีก็บ่ได้ไปเรียนซัมเมอร์ตัวเจ้า ก็เลย โอ้ มันยังมา อันนี้นะลูก ต้องใส่หน่อย เดี๋ยวก่อน one more เขาจะปั่นใหม่เพราะว่า ข้าวมันยังเป็นเม็ดอยู่เลยนะคะ เวลากินแล้วมันจะแข็งนะคะ ท่านผู้ชม บอกก่อน ทำยังไงนะคะ
อาชม
ท่านผู้ชม โอเค
สวัสดีค่ะวันนี้ชนสวัสดีค่ะ ยังไม่เช่น
เดี๋ยวก่อนค่ะ
ไม่เช่น
เดี๋ยวแม่เสียบปลั๊กก่อน เอามารีเทิร์น จ้ะ กด
ไม่เสียไปยัง ไม่มาเลย
เร็วๆ เดี๋ยวแม่กดเอามามีมาแม่ แม่ แม่ เดี๋ยวก่อน
แม่ you can put it you fast fast it's poquito.
โอเค โอเค แม่ดูก่อน โอเค One more. โอเค ได้แล้วนะคะ โอ้ เสร็จแล้ว หอมมาก เอาดมมาหรอ เอาดมมาหรอ นะคะ นี่มันจะเป็นผงแบบนี้ เก่งมากลูก ไปก่อนนะ ไปก่อน
สวัสดีค่ะ ชอบชอบ
โอเค จะเก็บไป โอเค โอเค เอาเก็บ เสร็จ เก่งมาก อ่ะ เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้ว เดี๋ยวถ้าขั้นต่อไปเราจะทำอะไรคะ เราจะทำคาบับนะคะ